เรียกเชฟโมนะหรือ
ครับ
เชฟหน้ากากแดงเราให้เรียกว่าอะไรดีครับ
อะไรก็ได้เรียกโมนะก็ได้เรียกหน้ากาก
เชฟโมนะนะฮะ
ครับผม
ผมอยากให้เชฟโมนะสอนผมหน่อยครับว่าเมนูสปาเกตตี้ไส้กรอกผัดกระเทียมพริกแห้งเนี่ยครับมันทำยังไงครับผม
พอมันเป็นเส้นสดเนี่ยมันก็คือมันจะมีส่วนประกอบเข้ามาเพิ่มอีกประมาณ2ตัวก็คือมี แป้งสาลี
อืม
ทางนี้ก็คือของผมใช้แป้งชื่อว่าเบอร์00
อืม
แป้งเบอร์00เนี่ยมีคุณสมบัติที่จะเอาไปผสมกับแป้งดูรัมแล้วผสมกับไข่แล้วมันออกมาเป็นเส้นที่มันในส่วนตัวผมคิดว่า perfect สุดโอเควิธีทำก็คือเราผสมส่วนผสมแยกของแห้งแยกของเปียกก็มานวดเข้ากันนวดเข้ากันแล้วเราต้องใช้เวลานวดเนี่ยในการขึ้นรูปประมาณ30นาทีเวลาเรานวดไปเรื่อยๆเนี่ยคืออยากจะให้เนื้อมันเนียนเนียนเข้าไปไม่อยากเห็นไอ้ตัวเกล็ดสีขาวๆที่เป็นแป้งทีนี้เนี่ยเราก็ต้องพักประมาณอย่างต่ำก็คือ40นาที
อืม อืม
คือแนะนำให้รีบปุ๊บต้มปั๊บเลย
อ่ะได้เส้นแล้วฮะทีนี้ถ้าผมยังไม่มีเครื่องรีดเส้นเลยผมจะขึ้นเส้นยังไงดีฮะถ้าเกิดแบบ
ครับ ครับ ก็นวดเสร็จแล้วก็ใช้ไม้คลึงฮะรีดครับแต่ว่าผมบอกเลยครับไม่สวยแล้วก็ใช้เวลานานมาก
ไม้คลึง อ่าอ่ะนี่เราได้เส้นแล้วเรารีดมันออกมาเราก็ไปลวก
ครับถ้าเป็นเส้นสปาเกตตี้ง่ายๆเลยเส้นสูตรไข่นะครับลวกแค่ประมาณ40วินาทีได้เลย
อืม 40 วินาทีแค่นั้นก็พอแล้ว
ใช่ก็เหมือนเราลวกบะหมี่
พอแล้ว
มันก็ลวกแป๊บเดียว
แล้วไงต่อฮะ
ไอ้ตัวซอสเนี่ยมันเป็นซอสผัดแห้ง
ครับ
ก็คือเราจะต้องทำน้ำมะเขือเทศเข้มข้นนี้ก่อนวิธีทำเนี่ยก็คือเอามะเขือเทศมาปั่นกับหอมแล้วก็กระเทียมแล้วก็ reduce น้ำก็คือตั้งน้ำให้งวดตั้งให้งวดจนมันข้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 นเลยครับแล้วก็ไม่ต้องกรองไม่ต้องอะไรนะไอ้มะเขือเทศเนี่ยคือปั่นไปทั้งเปลือกเลยเพราะเราอยากให้มันจะเข้มข้นน้ำตาลเกลือพริกไทยนิดนึงให้อยากมันสดชื่นทีนี้เราจังหวะผัดเนี่ยคือผัดกระเทียมแล้วก็ใส่หอมใหญ่ผัดไปแป๊บหนึ่งเอาให้มันสีไม่เกรียมแค่พอสะดุ้งสะดุ้งไฟเอาเส้นลงแล้วก็อันนี้จะเร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นกลางกลางสูงแล้วก็เอาไอ้ซอสที่เราปั่นไว้ตอนนั้นน่ะเอามาใช้สักประมาณ2ช้อนโต๊ะคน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 ให้มันเคลือบเส้นทั้งหมดแล้วก็
อืม ครับ อา เนาะพริกแห้ง
ใส่พริกแห้งตามลงไป
อ๋อใส่พริกแห้งนี่พริกแห้งอะไรครับ
ชี้ฟ้าแห้งสีแดง
ชี้ฟ้าแห้งสีแดงอ๋อโอเค
ใส่ไปให้มันพออุ่นเพราะเราก็ไม่อยากให้พริกแห้งมันเกรียมอะไรเท่าไหร่ก็จบด้วยใบโหระพาสับแล้วก็คลุกให้เข้ากันทีนี้ลงจานจบด้วยการ โรยพริกไทยข้างๆนิดนึง
โอเคเสร็จแล้ว
แล้วก็
ถ้าผมทำไม่อร่อยทำออกมาแล้วมันยังไม่
ครับ
work รสชาติจะไม่ค่อยดีผมไปหาซื้อเมนูสปาเกตตีไส้กรอกผัดกระเทียมพริกแห้งเนี่ย
อืม ครับ
ว่าผมไปหาซื้อได้ที่ไหนดีครับผม
ซื้อได้ครับเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไทย
เชฟหน้ากากแดงเชฟโมนานี่คือมาทำกับเชฟแคร์ได้ยังไงครับผมมาเข้ามาร่วม
ก็เชฟแคร์เป็นโปรเจกต์ตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับเขา อยากจะ ช่วยพวกพี่ๆหมอพี่พยาบาลที่ทำงานหนักกันก็เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาผมก็ไปร่วมตั้งแต่โปรเจกต์เริ่มเลย
ครับ ได้กินเมนูของเชฟโมนะในเซเว่นด้วย แล้วก็เห็นว่ามันจะมีอะไรนะฮะ บริจาคให้กับเด็กด้วยนี่คือยังไงฮะ
ใช่ครับก็รายได้ของเชฟแคร์เป็นไปในทางกุศลซะส่วนใหญ่
คือกำไรส่วนหนึ่ง
น่าจะ 100% ครับ
100% เลยฮะ อ่ะ ก็คือได้อิ่มท้องอิ่มบุญที่เขาบอกกัน ยังไงผมลองเอาวิชาจากเชฟโมนะ แล้วก็ลองไปทำดูครับ ยินดีที่ได้คุยกับเชฟโมนะมากครับผม
ครับ
เชฟแนะนำฝากร้านอยู่ที่ไหน
ก็เป็นร้าน Double O Pasta ครับอยู่ถนนสามเสนถ้าสมมติว่าไม่อยากโทรมาก็ add ไลน์ได้เลยเป็นไลน์ @oopastabkk
ได้เลยครับ
ครับ
ยินดีที่ได้คุยกับเชฟมากๆครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเชฟโมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ